โอ้ยกระรอกอยู่บนสายไฟน่ารักจังเลย ว้ายกระรอก สวยไหมคะเนี่ยโอ้โห เฮ้ยลงมาที่ ต้นหมากแล้ว มีหลายตัวนะคะเนี่ย กระรอกจ๋า กระรอกจ๋าให้แม่ถ่ายรูปหน่อย หายไปไหนแล้วตัวนี้ยังอยู่นี่ อ้าว หายไปไหนแล้ว มาอยู่นี่เอง มีกระรอกเยอะจังเลย เอ้ยน่ารักจังเลย ดูสิดูสิ กระรอกน่ารักจัง